ขอความกรุณางดสปอยเพื่ออรรถรสในการรับชมของแฟนช่อง แต่สามารถอธิบายเพิ่มเติมในส่วนของคลิปนี้ได้เหมือนเดิมนะ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องชวนเธอมารีแอ
ชวนเธอมารีแอค
ควันนี้อยู่กับซีรีส์นะคะ The Oath of Love EP ที่
15 ครับผม
ใช่แล้ว EP ที่แล้วนะคะ จบยังไงบ้าง
เหมือนกับนางเอกพาพ่อไปฉายรังสีอีกครั้งหนึ่งมั้งน่าจะฉายรังสีแหละ แล้วทีนี้พ่อ
ใช้แสงใช่ไหม
มีผลข้างเคียงอ้วกหรืออะไรสักอย่าง
ใช่ใช่มีอ้วกด้วยตอนที่กินเกี๊ยวอะเนาะ
กินอาหารไม่ค่อยได้มั้ง
ใช่ใช่แล้วก็เหมือนกับจบที่พระเอกเดินเข้ามาด้วยนี่
ใช่ หลังจากผ่าตัดเสร็จเนาะพระเอกก็เลยเดิน
อ่า ผ่าตัดเหรอ
ครับ น่าจะใช่ทำงานอ่ะเพิ่งเสร็จหรือเปล่า
อ๋อพระเอกผ่าตัดเพิ่งเสร็จ ก็เลยเดินมาดูสักหน่อยแล้วก็เจอนางเอกฟุบอยู่
ใช่ ใช่ แล้วก็เรียกก็ไม่นั่นนะไม่ตอบสนอง
ไม่ขาน
อาจจะ น่าจะมีไข้มีอะไรนิดหน่อยหรือเปล่า
หลับ ใช่อาจจะไม่สบายแล้วก็เลยหลับลึก
ใช่
เดี๋ยวไปดูกันต่อเลยแล้วกันเนาะว่าจะเป็นยังไงนะคะ
ใช่ อ่อนแอทั้งหัวใจทั้ง ร่างกายนางเอกโอ้โห
<laughs> โอเคเดี๋ยวไปดูกันต่อเลยนะคะว่าจะเป็นยังไงไปเลยค่ะ
ไป สำหรับใครที่ต้องการสนับสนุนเราทั้งสองก็สามารถกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องทางต่างๆไม่ว่าจะเป็น Facebook IG Twitter YouTube เพียงเท่านี้ก็สามารถสนับสนุนพวกเราแล้วครับส่วนแฟนช่องท่านไหนต้องการสนับสนุนพวกเราเพิ่มขึ้นก็สามารถกดสมัครสมาชิกเพื่อรับสิทธิพิเศษกว่าใครๆไม่ว่าจะเป็นสามารถใช้งานอิโมจิประจำช่องได้สิทธิ์ดูวิดีโอก่อนใครรับชมคลิป Exclusive จากเราทั้งสองคนในอนาคตและที่สำคัญสามารถเข้าร่วมกลุ่ม Discord เพื่อมาเป็นครอบครัวชวนเธอมารีแอคด้วยกันนะครับผมและสุดท้ายขอย้ำชัดๆอีกครั้งนะครับว่าถ้าหากใครไม่สมัครสมาชิกก็ยังสามารถดูคลิปได้ตามปกติเหมือนเดิมเช่นเคยทุกสัปดาห์ครับ
นี่ไง เอ้าพ่อเป็นอะไรอะ เจ็บเหรอ
怎么了，李老师？怎么了？
เจ็บท้อง
ปวดท้อง หนหวย
这个打电话。
หุยอะไรนะ
ไม่เจียน เรียกแม่เหรออาจจะเป็นแบบเหมือนกับเรียกอีกแบบหนึ่งอะ
น่าจะแม่
เหมือนวึ่งอะไรเงี้ย <laughs> วึ่งวึ่งอยู่ไหนวึ่ง เอ็นดูแบบเมียอะไรเงี้ย
กำลังจะมาดูว่าจะคุยกันไหม กำลังจะเอาที่ประคบ มาติดหรือเปล่าหน้าผาก
อ๋อหลังจากที่จับ อ๋อที่จับไปแล้วว่าเป็นไข้
其实吧，老林睡觉的时候，你也可以休息一下。
พระเอก
谢谢啊。
ครั้งที่สามที่ผมเห็น ที่พระเอกยื่นแล้วนางเอก ไม่เห็นเนาะไม่แบบไม่นั้นนะไม่ได้รับการตอบสนอง
พระเอกก็ไม่พูดอะไรไง
ใช่
哎，林女士，你怎么回事？怎么一直不接电话？
เหมือนเขาเลยว่ะ
อะไร
ที่เขาแบบ
谢谢啊，
เวลาเขาไหว้ผู้หลักผู้ใหญ่แล้ว
我现在有点困，
ไม่เห็นเนี่ย อืม
晚点再说啊。
ไม่สบายอีกคนเหรอเนี่ย
อืม เออ
妈，妈，
怎么了？
โอ้
ติดไข้กันเหรอ
没事，我可能先回下家。
น่าจะแบบ คิดมากจนแบบนอนไม่หลับแล้วก็เพลียอย่างนี้หรือเปล่าเขาคิดว่านะ เป็นนางเอกนี่ลำบากนะแบบ แม่กับพ่อก็คือแบบไม่สบายอย่างเงี้ยคู่อย่างเงี้ย
เนาะดู
ตัวเองก็ไม่สบายมาก่อ่ะ
ใช หน้าตาอิดโรยอะเหมือน
ก็น้องมีไข้ไง
ใช
ก็เลย่แบบเพลียมาก
ตอนนี้เนี่ย
你干嘛？
你这个样子，李阿姨会担心的，让她好好休息。跟我来。
โอ๊ย อะไรอ่ะ
โอ้โห คือดีสักที
行了。
我妈怎么样？
哎，
แวะไปดูแม่หน่อยแกเป็นยังไงไม่ใช่แบบไข้ขึ้นเหรอ
อืม
老林现在还在医院呢。
放心吧，今天小薇值班，我已经跟她说过了，
อืมใช่เมินหมอเกา
有任何情况第一时间通知我。
ถ้าหมอเกานี่เป็นห่วงอยู่ <laughs> จะไม่ดูแล
谢谢啊，顾医生。
อืม
อันนี้เสี่ยวเวยก็คือหมอตู้เหรอ
我要不然还回医院吧？我觉得我在你这儿特别的麻烦你，感觉特别不好意思。
มัง เอ้ยไม่ต้องเกรงใจหยุดเลย
行了，你要去哪儿啊？
พักผ่อนก่อน
你现在的情况最为严重，
เกลียด เกลียดการพากย์อะ
感冒加上疲劳过度引起的低血糖，所以现在你要做的就是好好吃药，好好休息，知不知道？
我刚刚在医院迷迷糊糊睡着的时候，感觉有人在摸我的脖子跟额头，所以那个人是你，对吗？
ใช่ค่ะ
ใช่เราทำดีเราก็ต้องบอกไป
你那个什么师兄，
少江师哥。
随便。既然你这么忙，为什么不找他帮忙啊？
เอา
我为什么要找他帮忙？
เออ
他不是我们家的护工，我老麻烦人家干嘛？
是，他怎么会是护工呢？他是你们家准家属吧？
เออประชดหนึ่ง
既然你们俩互相喜欢，那为什么？
เออ
谁说我喜欢他？那我喜欢的是别人。
เออ เออรู้ไหม รู้ไหมชอบผมไม่ใช่ชอบเสี่ยวกู้ ชอบผมครับ
อะไรอะอ๋อชอบเดี๋ยว
เออ
先把药吃了，
เสี่ยวกู้คือใคร
นี่ไง
手给我。
หมอกู้นี่ไง เสี่ยวหมายถึงพี่ปะ
เสี่ยวหมายถึงน้องหรือเปล่า
น้องเหรอเออปะ เออ
ถ้าเสี่ยวภาษาอีสานก็คือเพื่อน <laughs> มูเป็นมูกัน
ไม่งั้นก็เขาพูดภาษาอาจารย์แหละเสี่ยวกู้ก็คือ
药吃完了就好好休息，
เป็นเพื่อน
有什么
อืม
กัน
事情明天再说。
ใช่ จะรู้ไหมเอาพระเอกเอา
那我现在要出去了，
ฉันชอบคนอื่นอะไรเงี้ย
嗯，
ก็คิดว่าน่าจะแบบ
你走吧。
ครึ่งครึ่งกลางๆอ่ะมันก็ว่าเอ้ยน่าจะเป็น
好。
เออ
ฉันปะวะอะไรอย่างเงี้ยแต่อาจจะไม่กล้ามั่นใจ100%เนาะคนเรามันก็ไม่มีใครมั่นใจในตัวเองร้อยเปอร์เซ็นต์หรอ
เออ ยิ้มเปื่
เห็นไหม
อยๆ
注意空气流通，你这样会把自己闷坏的。
嗯。
那我出去了，有什么事情随时叫我。
ชัดเจนแล้วนะเนี่ยชัดเจนขนาดนี้แล้วเนาะ พูดแบบไม่คิดเลยนะว่าฉันชอบคนอื่นนะฉันไม่ได้ชอบเขาเนาะพูดอย่างนี้แหมจากปากไหม
เนาะ
เออ
ก็เขาว่าน่าจะรู้แต่ว่าอาจจะยังไม่กล้าแบบฟันธงเองไงก็อยากจะฟังแบบชัดๆจากปากผู้หญิง
อ่า พูดอะไรออกไป
ทำดีแล้วจริงๆ เขาจะได้หายแบบหายเคืองนิดนึงเนาะอย่างน้อยก็รู้ว่าไม่ได้ชอบรุ่นพี่อ่ะ
เออ นี่ต้มยาให้กินเลย
เอออารมณ์จอยอยู่คนเดียว
อืมใช่พูดในใจแล้วกูหลงกูแล้วกูหลงกูนะ เต้งอะเจอฉันแบบนี้แหละเออ โอ้กินเอง
<laughs> หิว
<laughs> ต้องประคองป้อนแล้วล่ะลุกขึ้นมากินก่อนอย่าสำลักนะ
ถ้าเป็นเขาเขาจะบอกว่าอย่าไปยุ่งจะนอน ง่วง
ฉันจะโจ๊กเทราดหน้าเธอ
林之夏，你刚才空腹吃了药，得喝一点粥才行。
อ๋อ
ประคองป้อน สักหน่อยนะ
林之夏，
เดี๋ยวนี้
之夏，
<laughs> คาดหวัง moment ตลอดเลยนะ
我想再睡一会儿。
เอออยากนอน
听话，起来把粥先喝了。哎，我扶你起来。
อืม
อืม
ไหน
จะหนักๆตัวหน่อยนะเป็นไข้อ่ะ
ใช่ มันจะเหมือนไม่มีแรงเนาะลุกไม่ขึ้นแบบเออ
จริง ไม่อยากทำอะไรเลยอะอยากนอนอย่างเดียว
ใช่ เอ้ยนั่นปกติของเธอหรือเปล่า
<laughs> ใช่อะไรคือฉันขี้เกียจ
可能有点烫。
เหมือนเธอเป็นไข้ทุกวันเลยนะ
<laughs>
อืม มองตาหน่อย
โอ้ย แรงจะกระพริบตาไม่มีเลยใช่มองตา
เออ แสดงคือเนาะ
รู้สึกว่าป่วยจริงอะเนาะ <laughs> มันเธอหน้าง่วงตลอดอยู่แล้ว
เหมือนเมาใบทอม
หน้าง่วงจนแฟนช่องมาคอมเมนต์นะพี่ง่วงตลอดเวลาไม่ค่ะพี่หน้าแบบนี้พี่ยินหน้าแบบนี้ค่ะ
เออ อืม ดูแลอย่างเดียว
เป็นข้าวกล้องเหรอมันเป็นน้ำสีดำๆอะ
ใช่ใช่ใช่
ข้าวแบบเขาเรียกอะไรนะแบะ
เม็ดดำๆเนาะ
我能喝，
แคนเบอร์รี่ <laughs> อะไรว่าข้าวอะไรเบอร์รี่นะ
我不想喝，我想睡觉。
ไรเบอรี่เออ
ไรซ์เบอร์รี่ ชอบความแบบฉันอยากนอนอะ คือมันเป็นคนที่ป่วยจริงๆอะคือมันอารมณ์แบบไม่อยากทำอะไรอะมันอยากนอนอย่างเดียวอะ
อืม ใช่ เนาะ
มันค่อนข้างแบบสมเหตุสมผลอะ ไม่ใช่เป็นไข้แล้วก็เอาแต่ moment นี่ <laughs> อันนั้นมันเสริม service แฟนคลับ
那我先走了。
อืม
เกินไป
อุ้ย
เอ๊ะ อย่าไปไหนอยู่ข้างๆหน่อย
โอ้โห
颜色。
อืม
ว้าว
พื้อละเมอยา
ไม่ได้เพ้อรู้ตัว
ไม่ก็แบบมันคนแบบ
อืม
มันอยากอ้อนอ่ะคนมันป่วยอ่ะ
อืม เก่งเลยไม่อยากเปลี่ยนท่าไงก็ต้องเก่งให้จนกว่าแขนจะชาแหละเป็นเขาอะ
<laughs>
ขอแขนแบบ ไม่รู้สึกอะ โอ้โหถึงเช้าครับพี่กู้บอก ขอถึงเช้าเลยแล้วกัน เห็นไหมเห็นไหมเขาทนนั่นน่ะ เห็นไหม
เข้าขำหน้าเด็ก
เอาขำเลยวะ เป็นเขาก็ทำแบบนี้ แค่ไม่หล่อเท่าเฉยทำเหมือนกัน เห็นไหมเขาแบบ จะขยับให้น้อยที่สุด
อืม อืมเช็ด เหงื่อแตกไงมันเขาเรียกอะไรเหมือนเรากินยาแล้วมันเหงื่อมันแตก
ใช่ มันขับเนาะ
อืม
ดูดิท่านี้ทั้งคืน <laughs> บอกแล้ว
สงสาร
ไม่ก็อยากให้เขานอนหลับก่อนหลับสนิทก่อนค่อยเอาออกอะไรอย่างนี้นะ โอ้ยังไม่หลับ
อืม
มือยังขยับอยู่เลย
อ่ะรู้สึกตัว
你醒了。
不好意思啊。
<laughs>
你流了很多汗，去洗一下吧。我给你拿衣服。
อ๋อดีกินยา <laughs> ปวดแขน
ดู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 
บอกเลยไม่ต้องออกกำลังกายครับเดือนนี้
ตลกอ่ะ
กล้ามขาเป็นมัดครับ
<laughs>
谢谢。
ชอบหมอกู
<laughs>
<laughs>
เขายอมนะ สุดยอดได้ใจผมมากครับ คนคือกัน อย่ามาขึ้นหน้านะ
แพ้อะไรอ่ะ แพ้ยาเหรอ
หมอผู้ใส่อะไรให้กินแล้วแพ้ป่ะ
แพ้ข้าวกล้องเหรอ
น้องกินอะไรน้องไม่ได้กินอะไรเลย
笑笑，你怎么了？林之笑，你不舒服吗？
没有没有，
ไม่อยากให้เห็น
不想让你看。
你听话，你让我看一眼。
โอ้โห
你又过敏了？
โมเมนต์เยอะแต่ว่า
你是不是对花生过敏？我在粥里面放了花生。对不起，我不知道你对花生过敏。
我觉得一定特别难看。
อ๋อแพ้ถั่ว
ใช
你让我看一下症状，相信我。你在我眼里怎么样都很可爱。
่ โอ้ย
怎么了？哪儿疼吗？啊？
我就是不好看吗？我现在就是很丑。
林之少，你听我说，怎么都很美。
คุณสวยเสมอ เข้าใจไหม อืม
บอกใคร เสียใคร เอ้ย
อืม
我去给你买点药，休息休息一下。
อืม
你好，
要什么？
给我盒氯雷他定。
哎，好的，稍等。
โอ้โหระบุชื่อยาเองเลยไม่ต้องบอกอาการ <laughs> ดูก็รู้ว่าเป็นหมอใช่ไหมคะคุณหมอ
再给我一瓶VC。
好的。
微信支付。
แชร์ได้
แต่ด้วยวีแชท
谢谢啊。
จะมีหมอเป็นของตัวเองอะ <laughs> เวลาเป็นอะไรดูแลเราได้อะ
เอา
อะไร
แอบดูเหรอ
ไม่รู้ขึ้นมา
林之夏，别紧张，我不会
อ๋อ
เหมือนกับไม่อยากให้เขาเห็นเราอะไรเงี้ย
进去。你把门打开一点，我把药给你。
อยากให้เห็นเยอะแบบมันไม่มั่นใจไงไม่มั่นใจในตัวเองแบบหน้าเราเป็นรอยเป็นอะไรเงี้ย
อืม
还有一杯水，小心一点。
顾医生，
嗯，我在。
เออ
你刚才说的都是真的吗？我是说，在你眼里，我到底是什么样的？
เออเอาดิ ต่อไป
嗯，小斑虎猫吧。
แมวเสือคืออะไร
แมวเสือ
虎猫属科动物中体型最小的，个头虽然小，但是脾气却不小，任何事情都不肯服输，又凶又倔。
เออ เดี๋ยว
你才又凶又倔呢！
ไอ้นอน อืม
เขากลัวมันไปอ่ะ จะเข้าผ้าห่มไหมอ่ะ หนาว
林之夏，你知道吗？其实你在我眼里
พูด
特别的善良、
อ่า
坚强、乐观，有我可望不可及的勇气。
เช
我很羡慕你。
อะไรอยากจะพูดอะไร
我很喜欢这样的你。
ฮะ
我
หลับไปแล้วแน่เลย
喜欢你。
ใช่ไหม
อย่าทำบาปพระเอกขนาดนั้น
แน่เลยอ่ะต้องหลับไปพอฤทธิ์ยาแบบไม่หลับแบบไม่ได้ยินอะไรเลยอ่ะ
อืมน่าจะใช่แหละ
ต้องเป็นอย่างนั้นเลยอ่ะ
อืม เพราะต้องบอกต่อหน้าแบบ
ใช
ซ่ึ่งๆอีกช็อตหนึ่ง
看那双眼睛间治愈，
那
一点一点暖着那颗心。
我进来了。
แก้มแตกแล้วมั้ง ยิ้มอะไรเบอร์นั้น
นี่
安静的房间里，安静的在一起。我想着你问我的问题，
เฮ้ อืม บริการอย่างดี
有时候关于天气，有时候关于秘密，
ทุกคนก็ถ้าบิวมองอะไรบ่อยๆบิวมองจิ้งจกทุกคนมันกำลัง
有时候你笑得很开心。
ขึ้นไปบนเตียงนอน ต้องจ้องมันไม่ให้มันขึ้นไป
如果爱是普通的事情，
เพลงเพราะดีอะเสียงเฉียวจ้านไหม
ใช่
请收下我普通的关心。冷的时候
อะไร
给你外衣，
หาข้อมูล
把你手握紧，
อืม
ลงบันทึกการผ่า
只给你最好看的风景，只给你我最大的偏心。
เธอทำให้เหรอ ถ้าเขาอยากไปก็ต้อง
อืมต้องสนับสนุน
ให้ความร่วมมือ
真的说，
แต่พระเอกก็หาข้อมูลกับให้เพื่อนหาข้อมูลให้อยู่ไงหมอคนนั้น
我想要别人。
อืม
เขียนโน้ตให้ด้วยว่ะ
ทำอะไรไว้ให้อ่ะซุปเหรอ ซุปร้อนๆหรือเปล่า
ใช่ใช่เขียนไว้ว่าเอาไปจ่ายตลาดให้ผมเลยที่คุณกินมันหมดแล้ว
โอ้แอปเปิลวาง
เนาะ
กระติกอะไรนะ
โอ้
อ่านไม่ทัน
เออ กระติกข้าวมั้ง
<laughs> มีซุปอ่านทันว่าเป็นซุปแล้วก็มีข้าวต้ม
โอ้โหอันนี้อีกหน้าเรียงความหนึ่งติงจานทันปะเนี่ย
แล้วก็อะไรเกี่ยวกับ หาข้อมูลอะไรต่างประเทศนี่แหละ
โอ้ใบรับรองหรือเปล่า
国外治疗有利有弊，还需要结合自身的情况综合考虑。
โอ้ข้อมูลโดยละเอียด
如果决定要去，我也会尽全力帮助你们。
อืม เอ๊ะทำรายงานให้ดูไปเลยแล้วกันเออ
สรุปเออ ข้อดีข้อเสีย
哥，你这怎么了？感冒了？
没事，
ติดหวัดเหรอ
应该是被传染了。
被谁传染了？
คุณติดหวัดยังดีใจเหรอ
一只小猫。
ลูกแมวตัวหนึ่ง
啊？
เออ ได้ติดหวัดจากเธอฉันก็ดีใจแล้ว
这不是咱家保温桶吧？
เออ
我怎么没见过？
เออ
哪来的？
เออ
路上买的，新买的。
ไม่อยากให้รู้ไปนอน
那你是
李女士，林老师，
นอกเรื่อง
我想跟你们好好谈谈。
เปิดอก
นางเอกฉลาดเนาะแม่กำลังจะถามลึกไปกว่านั้นเลยเออ
小小，那你的想法是？
เหมือนพ่อดีใจนิดนึงอะเขาว่า
首先，我不是一时冲动才做了这个决定。
顾医生。
哎，对了，小薇，
โอ้นี่ไง
อ๋อคนนี้คือเสี่ยว
你刚才查房的
เดี๋ยว
เวย
时候，林建国的家属来了吗？
嗯，李阿姨和林之孝都在。你是不是想问他们家想出国治疗的事儿？我刚刚去送药的时候，听他们正聊着呢。
เหมือนกังวลเนาะ
老林，
อืม
我只是希望你能得到最好的治疗。是，就像你们说的，现在国内的医疗条件不比任何地方差，
เย็ด
而且去哪里还能碰到像顾医生这么认真负责任的医生？
นี่ โอ้โหหมอบอก
好，就听你们的，咱们留下来治疗，
คุ้ม นี
再观察一段时间。
่ เห็นไหมเขาเห็นแล้วว่าพ่อยิ้มไง
อืม
พ่อมีแนวโน้มที่จะไม่ได้ไปต่างประเทศไง มีความสุขอีกครั้ง นี
โอ้แสงออกมาจากตัว
่
แสงซูเปอร์สตาร์
โอ้น้ำตาจะไหล ซึ้งใช่ไหม
ใช่
อืม นึกว่าแต่เขาตาฝาด
李女士，李女士，人顾医生说了，只要检查报告一出结果就给咱们打电话。
อ๋อ
你看
อืม
老林都没事儿，你这是别来回转悠了，赶紧坐会儿吧。
不是，他们说10点钟左右打的，你瞧瞧，现在都过2分钟了，还没打过来。
สองนาที
你等等，人家没那么快的。
เลยมาสองนาที
哎，来了来了，我师姐，我紧张，快快坐下。
我来吧。顾医生，我是林之孝。检查结果出来了吗？
อ๋อยิ้มอยู่อ่ะ
是好消息，
อ่าเข้าดี
癌胚抗原指标显示，化疗结果比预期的要好。
ว้าว
那就是说，老林在国内治疗是对的。
อืม โอ้น้องบีบน้ำตาดีมากเลย
你看，我早说了吧。
那个，要是没什么事儿的话，我先挂了。
เอา
เอา นู่นแต่จะชวนมากินข้าว
哎，等一下，
啊？怎么了？
เออ
嗯，
อืม
ขอเองเลยแล้วกันเอา
有件事情我一直想和你说。
说什么呀？
我一直想和你说一声对不起。
อ่า
我之前态度很不好，一是因为工作方面的压力，二是因为我误以为你和少江在一起了。
<laughs> ดูลูกหน่อย
什么意思啊，顾医生？
顾哥，我
เจ๋อตัว
อืม
不好意思，我现在还有点急事儿，咱们之后再聊。
笑笑，怎么了？
没事啊。
啊，是不是说他有问题
<laughs> 没有，人家顾医生说了，老林状态特别的好，放心吧。
啊？
พ่อบอกพ่อยังกินอันนี้ไม่หมดเลยจะได้กินอีกแล้วเหรอ เออโมเมนต์แบบนี้กลับมาสักที
เนาะก่อนหน้านี้ตึงอ่ะ
อืมเออตึงมากเลย
我觉得吧，送礼物还是太过俗气了，你要不送他一首曲子？
送他曲子啊？
这姐妹，江湖再见，告辞。
别呀，我还有好多。
先走了，拜拜。
哎，笑笑，笑笑，
你怎么在这儿？
顾医生，我想给你拉首曲子，
啊？
可以吗？
可以啊，天坛。
嗯。
อืม
你不是要为我演奏一首曲子吗？开始吧。
อาจจะกลัวแบบว่าถ้าเล่นไปแล้วกลัวเขาสารภาพแล้วกลัวทำตัวไม่ถูกหรือเปล่าเนาะอะไรอย่างงี้หรือเปล่าคิดไปก่อนแล้วงี้นะ ประมาทสุดๆโอ้โห ผ่านมายาวนาน คนที่ยืนข้างๆเธอก็คือหมอ
顾医生，我要为你演奏一曲波尔卡，不高明，不复杂，如同我喜欢你，
อุ๊ย
เฮ้ย
你听得到。
จบแล้ว เชด
谢谢你，很好听。
เก่งไปด้วยเลยเนี่ย
เออต่างคนต่างทำตัว
但是，
顾医生，你什么都不用说了。
ไม่ถูก เออกลัวเห็นไหมกลัวที่เขาสารภาพใช่ไหม
เออ
อืม
我来就是单纯想给你拉个曲子，来感谢你对林老师的尽心尽力。我没有任何其他的意思，我先走了。
啊，我。
<laughs> เป็นแบบ เลิกลักแบบ โคตรเลิกลักเนาะ
เออ
สุดๆ
喂，你在哪儿？
我在。
我看到你了，
อ๋อ
我送你回去。
没关系，我自己走就可以了。你不是还有工作吗？
ผมออกเวรแล้วไหน
อุ๊ย ฝนตก
สั่งให้ฝนตกได้ด้วย
带伞了吗？
เดี๋ยว
我去坐地铁，跑着过去很近的。
บ้านก็อยู่ที่เดียวกันแหละเนาะ กลับด้วยเลยไม่มี
我送你。
ทางเดียวกันไปด้วยกัน
ข้อแม้เออ เอาสิจับมือจะไปไม่ไป
我先走了。
哎，你等我一会儿，先不要上车。嗯。
嗯。
อะไรอ่ะ
อ้าว แล้วนางเอกไม่ได้กลับ โอ้ซื้อตั๋วไปด้วย โอ้ตีนึกว่าเดี๋ยวซื้อตั๋วไปด้วย อืม
โบบาดีจริงๆเลย
อืม <laughs> ซื้อของที่น้องชอบกิน อืม เผื่อกระหาย อะไรเธอ โอ้
ขำเต็มภาคอ่ะ
ทำไมอ่ะ อืม
回家把它喝掉。
可乐啊。
啊。
好，那我走啦，拜拜。
嗯。
ประเทศเขาล่ะมี <laughs> กฎอะไรนะ คมนาคมเขาดีดีเนาะ
อืม
ไม่น่ากลัวด้วยอ่ะสถานีรถไฟอ่ะ
ใช่นี่เหมือนใหม่ใหม่อยู่เลยอ่ะ
ดีอ่ะ
โอเค
ไปเมืองไหนก็มีรถไฟลงหมดเลย
อยากไปแล้วแหละ
ใช่ไหม
จีน
เออ
ไปตามรอย